ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Bless Unleashed นะ ก็คลิปนี้เนื่องจากผมรับแรงกระแทกไม่ไหว เนื่องจากมีคนขอมาให้ทำคลิปพี่ครับ ทำคลิป Berserk ให้หน่อยครับ พี่ครับ สอนเล่น Berserk หน่อยครับ ไอผมก็เล่นไม่เป็น ปกติเล่น Crusader แต่พอดีเขามีคนในกิลเล่น Berserk พอดี ผมก็เลยยืมตัวเขามาทำให้ ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ก็คือเจ้าของตัวละครก็คือซัมดองเบสโหดสัตว์รัสเซีย ธานอสภาค 2 รูปร่างเหมือนธานอสไหมดูดิ ก็ธานอสดีดนิ้วอันนี้ธานอสใช้ขวานอะโหดกว่าปะล่ะ <laughs> ก็เนื่องจากผมไปถามสืบสาวเล่าความแบบว่าศึกษาอย่างละเอียดและจากเจ้าตัวนะ ก็คือได้ความมาก็เลยจะมาทำคลิปให้ ก็ Berserk สายนี้จะเป็น Berserk สายล่าบอสนะครับ หรือว่าสาย damage หลักเลย คือเป็น damage จ๋าเลยทุบทีหัวแบะอะไรประมาณนั้น คือสายนี้ก็แบกดันสบายๆเลย29 32 ชิวๆ เพราะส่วนตัว Berserk มันตีแรงอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะโหดสุดในเกมนั่นแหละมั้ง Berserk เท่าที่เล่นมา damage มันเกินไป ก็คลิปนี้จะมาบอกเทคนิคการเล่นของสายนี้ skill หรือว่า basic หรือ blessing แล้วก็เกี่ยวกับ class skill อะไรต่างๆ ตามที่ผมได้ศึกษามาเลย ก็น่าจะเอาไปใช้กันได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเหมือน Crusader โอเค ก็เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็มาถึง skill แรกเลยก็คือ Leap Attack ผมอ่านถูกป่ะไม่รู้นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยผมโง่อังกฤษครับ <laughs> เป็น skill ที่อยู่ในหมวดหมู่ช็อคนั่นเอง skill นี้ก็คือง่ายๆเลยครับ เป็น skill พุ่งเข้าไประยะประชิด เป็น skill damage ก็คือผมจะบอกไงดีอะคือ skill เนี้ยผมมองว่ามันใช้ได้ทั้ง PVE และ PVP นะ ก็คือถ้าเราเปิดมอนได้ เปิดแบบอยู่ไกลๆแล้วเข้าไปกระโดดไปเปิดมอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระโดดใส่คน ผมโดนมาโดนคนกดมา PVP skill เนี้ยแรงโคตรเลย แบบเลือด5-6 พันนี่หายเนี่ย Leap Attack ก็แนะนำให้อัพนะครับ ผมมองงี้ แล้วก็เป็น movement ที่มี Attack มหาศาล Basic Damage เนี่ยเวล 17 ของตอนนี้ของเขาอยู่เวล 17 เนี่ย damage อยู่ที่ 182%คุณก็ดูเอาว่า damage มันขนาดไหน ซึ่งผมมองว่ามันไม่ fix ละกัน skill นี้ขอว่าไม่ fix แต่ถ้าคิดไม่ออกว่าจะใช้ skill ไหน ก็ให้ใช้ skill นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ส่วนใครจะเล่นยังไงตัดสินใจเอาเลย ประยุกต์เอาเลย ประยุทธ์ทุยประยุกต์เอาเลยครับผม ไม่ fix ผมไม่ fix skill ที่ 2 อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Will Y ปะ อ่านไม่ถูก VY แล้วกัน ก็คือเป็น skill อยู่ในโหมด Sweeping Slash เคยเล่น Juggernaut ไหม .A อ่ะ เคยเล่น Swift Blade ไหมในฮอนอ่ะ เนี่ย อย่างนี้เลย ยังไงอย่างนั้น นั่นก็คือ skill ปั่นนั่นเอง แล้วปั่นนี่ไม่ได้ว่าไม่นานนะ นานนะ Berserker เนี่ย มีความสำคัญอย่างมากในการเก็บ rate Fury เดี๋ยวผมจะไปบอกในหมวดหมู่ของ Blessing skill นี้แนะนำให้อัพ และผมก็ยืนยันให้เป็น skill fix เลย ก็คือสำคัญเลย ควรอัพและควรมี เพราะมันมี damage มาก เก็บเวลคนเดียวก็ได้ ตีบอสก็ได้ แล้วเป็น skill ที่เก็บ rate เร็วที่สุดในบรรดา skill ที่มีทั้งหมด พูดง่ายๆแค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่า rate คืออะไร คือ skill เนี้ย คือมันไม่ต้องใช้ brain อะไรมากเลยอะเข้าใจปะลากมาปั่น ลากมาปั่น จบจบเล่นไม่เป็นก็เล่นเป็นอะมันไม่ได้ง่าย เอ้ย มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับ พูดผิดตลอดเลย ก็ดูเอาว่ามัน damage ขนาดไหน และนี่เวล15นะ damage แม่งปาไป156%แล้วอะเวล16 169แม่งเพิ่มมา10%โอ้โหหนึ่งเวล10%เลยเหรอวะโหดไปไหมเนี่ย <laughs> ต่อมาก็คือ skill ที่3 skill นี้ก็ผมไม่ fix ดีกว่า เลือกเล่นได้ แต่แรงไหมโคตรพ่อโคตรแม่แรง อยู่ในเกณฑ์ที่สำคัญไหม ถ้าเต็ม10ผมให้8อ่ะ เอาแค่นี้ดีกว่า ผมเล่นเกมนี้มานะ ลงดันเนี่ย ไม่ว่าผมจะอยู่ตี้กิลตัวเองหรือตี้คนอื่นอ่ะ เวลาบอสมันยืนอยู่เฉยๆผมไม่เคยเห็น Berserker คนไหนไม่ใช้ skill นี้เลย น้อยมากอะเต็ม100%ผมให้ 95%อะส่วนใหญ่จะใช้ skill เนี้ยเปิดหมด คือมันเป็น skill damage ที่มหาศาลมากๆสำหรับ Berserk เนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะ Relentless Cleave ปะอ่านไม่ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอยู่ในหมวดหมู่ช็อคนะ เลเวล1ชาร์จแรกเนี่ยก็คือคุณกดทีเดียวเปาะมัน damage จะอยู่ที่ 300,000แต่คือเนี้ยเลเวล1มันเขียนอยู่ที่ว่า2 2เอ้ย29,978ไม่ได้200,000อยู่ที่30,000คือเลเวล1เนี่ยมันเขียนว่า 29,900 ใช่ไหม แต่ตีจริงๆอ่ะไม่ 20,000หรอก ผมบอกให้สะเทือนอ่ะ 30,000อ่ะตีไปเลขกลมๆ30,000เมื่อเราชาร์จครั้งที่2ก็คือ เรากดค้างไว้นิดนึงอ่ะ กดค้างปุ๊บแล้วมาผ่านไปอีกรอบนึงอ่ะ ตามคลิปที่ผมเล่นให้ดูเนี่ย จะเป็นการตี2ครั้งก็คือมันฟาดไปครั้งแรก 30,000แล้วก็ฟาดครั้งที่2อีก 60,000นี่2 skill นี่ 90,000แล้วจะแสนแล้ว ยังไม่มีชาร์จที่3นะ คิดเอาว่ามันจะขนาดไหนอะชาร์จที่3คือกดค้างจนหมด skill เลย ตามคลิปวิดีโอก็คือ damage อยู่ที่ 100,000 เจ้าพระคุณลุ้นช่อง ชาร์จ 3มันเขียนว่า 99,921 ไม่ 90,000 หรอครับ แสนแน่นอน คุณอย่าลืมว่า damage ของคุณอีก ในตัวคุณอีกของที่คุณใส่เผลอๆแม่งถ้าแม่งคลิกขึ้นมานี่โอ้โหหน้าแตกครับผมว่าถ้าผมไม่บอกให้เล่นเนี่ยผมว่าหลายคนก็คงเล่นกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันสะใจขนาดนี้ทุบทีแผ่นดินสะเทือน skill นี้ง่ายๆเลยครับ damage หนักๆโคตรหนักไม่มีไม่ได้อะแต่ไม่ fix นะก็คือไม่มีก็ได้แต่ก็ขาด damage ตัวคุณไปเยอะมากๆแค่นั้นเอง แล้วก็มาถึง skill สุดท้าย อ่านไม่ออกอะกิโยตินปะ อ่านงี้ปะกิโลตินเป็น skill ที่อยู่ในหมวดหมู่ช็อคเอาง่ายๆนะผมบอกว่าไงดีอะ berserker บ้าเลือดอะกูโดนแล้วกูขอเอาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย กูทุบแม่งอยู่งั้นอะ ทุบไม่หยุดอะ แล้วยิ่ง rate เต็มนะโอ้โหทุบอย่างไวคือมันจะเป็น skill กดครับแล้วก็เป็น skill ชาร์จแล้วก็กดอยู่งั้นอะปัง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 โอ้โหบอกว่า skill เนี้ยบอสล่วงมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว โหดมากโหดที่สุดแล้วใน Berserk เนี่ยโหดสุดๆคือต้องเล่นผม วงเล็บไว้ให้เลย skill นี้ต้องมีกิโยตินทุบแรงมากๆ damage เวล20อยู่ที่ 208% basic damage อยู่ที่ 97,500 แต่ผมบอกให้แสนทุกรอบ ไม่มีไม่แสนอะบอสเลือดหาย 10% ตลอด skill เนี้ย ก็ skill นี้ fix ครับต้องมีแนะนำว่าต้องมี คุณจะเล่นสายอะไรก็ช่างสายไหนก็ช่างแต่ยังไง skill นี้คุณก็ต้องมี เพราะว่าถ้ายืนหนึ่งเลยนะยืนโง่ๆเนี่ยแบบโนเบนกับบอสกับมอนเนี่ย skill เนี้ยแป๊บเดียวกวาดเรียบ กินขาดครับผม ต้องเอาต้องจัดไปวัยรุ่น Berserker สายตี skill นี้ต้องมีครับ อ่ะทีนี้ก็มาถึงเรื่อง Blessing ผมเลือกใช้ Blessing Mark of the Wolf โดยคุณซัมดองก็บอกว่าให้เล่น Blessing นี้ คือว่าผมก็ถามเหตุผลว่าทำไมถึงเล่น Blessing นี้ก็คือเขาตอบมาว่า Blessing เนี้ยสำหรับ Berserk เป็น Blessing ที่แรงที่สุด ของสาย Berserk เป็น damage ที่ดีที่สุดของสาย Berserk แล้วก็เป็น Blessing สำหรับ PVE ที่ดีที่สุดก็คือสายเก็บเวลสาย damage สายตีบอสเป็น Blessing ที่ดีที่สุดเขาเลยเลือกเล่นอันนี้ แล้วผมก็มาลองเล่นดูแม่งก็แรงจริงๆอ่ะ ก็จะแนะนำให้เล่น Blessing นี้ คือ skill แรกนี่ก็คือ P-Heat เป็นหมวดหมู่อยู่ใน Current Effect นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ skill เนี้ย skill Radiant Creep เนี่ยจะใช้ได้ทันที หรือ skill Furious Earth อะไรก็ได้ แต่ในที่นี้ผมยกตัวอย่างมาคือ skill Radiant Creep คือถ้าเราใช้ skill นี้เสร็จเราจะใช้ skill Radiant Creep ได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องชาร์จ ยังไง ก็คือมันเป็น skill พุ่งใช่ไหม พุ่งเข้าไปแล้วปุ๊บกด spacebar 2ครั้ง เปาะเปาะ เปาะรอบแรกมันจะกลิ้ง เปาะรอบที่2คือมันจะกระแทก ถ้าเรากระแทกโดน damage แล้วเราใช้ skill Relent Cleave จะไม่ต้องชาร์จเลย มันก็จะทุบ3ทีโป้งโป้งโป้ง แค่นั้นเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้ skill นี้ skill Relent Cleave เราต้องชาร์จ1ที2ที3ที แค่นี้เลย เพราะฉะนั้น skill นี้ค่อนข้างสำคัญ แล้วมันเป็น skill อยู่ในโหมด Movement ก็ไม่เอาชาร์จ ไม่เอาเป็น damage กระแทกเข้าไปเพื่อใส่ skill ก็เอาเป็น skill หลบออกมาก็ได้ โยกออกมาหนีออกมาก็ได้ แต่ผมย้ำนะครับ ถ้า เรา spacebar ครั้งแรกเรา spacebar ไปกระแทกเนี่ยเพื่อจะใช้ combo แต่ถ้าเรารอบที่ 2 เรากระแทกไปไม่โดน damage Relent Cleave จะใช้ชาร์จนะครับ combo จะไม่สำเร็จ ก็คือต้องกระแทกให้โดน แล้วก็หันกลับมาใช้ skill Relent Cleave จะไม่ต้องชาร์จ นี่คือสำเร็จผลแค่นี้เลยครับสำหรับ Blessing นี้ Preheat อ่ะ มา skill ต่อไปก็คือ โอ้อ่านยังไงมันเนี่ย Charging Grab ปะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ช่างมัน คือ skill เนี้ย มันทำงานยังไงก็คือเมื่อเราใช้ skill Relent Cleave เนี่ยก็คือทุบอ่ะ3ทีอ่ะแล้วเราหันมาตีธรรมดา1ครั้ง โจ๊กแค่1ครั้งพอหรือใช้ skill อะไรก็ได้1ครั้ง cooldown ของ skill Relent Cleave จะลดทันทีทันทีเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าทันทีแม่งโกงชิบหาย ก็คืออย่างเช่น Relent Cleave เราใช้ไปแล้วเมื่อกี้มัน cooldown สัก25 วิ ถ้าอัพอย่างนี้ 18%ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ผมเล่นน่ะน่าจะลดประมาณ 5-6 วิเลยนะ ก็คือผมใช้ Relent Cleave อยู่โป๊ะโป๊ะโป๊ะ cooldown 20%ผมหันไปตีมอนแจ๊ะมอน1ทีโป๊ก skill น่าจะเหลือ 15%เอ้ยจะเหลือ 15 วิกลับมาเหลือ 15 วิก็คือหายไปเลยนะ 5 วิ กับการตีมอนหรือตีศัตรูแค่ครั้งเดียว เกินไป นี่เลยคือข้อดีของมันแค่นี้เลย สำหรับ passive นี่ <laughs> จะโกงไปไหนวะเนี่ย มาถึง skill ที่3 Blessing ที่ 3 นะครับ ก็คือ Blessing Deep Impact นั่นเอง Blessing นี้ ไม่ต้องพูดเยอะเลย เข้าใจง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยก็คือ ลด cooldown ท่าพุ่ง และเพิ่ม damage ท่าพุ่ง แค่นั้นเลย ลด cooldown ท่าพุ่ง 100% และ เพิ่ม damage ท่าพุ่ง 220%โหเยอะจัด ท่าพุ่งนี่คืออะไรก็คือ skill ที่อยู่ในโหมดชาร์จ แต่ในที่นี้ถ้า Blessing นี้ที่ผมแนะนำไปนั่นก็คือ skill Shoulder Strike ก็คือ spacebar 2ครั้งนั่นแหละ มันจะมีความแตกต่างอยู่นะ ถ้าเรา ไม่เล่นอันเนี้ย คือ cooldown มันแตกต่างกันมากอะเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดู ตามนี้เลย แล้วคุณจะเห็นความสำคัญของมันเองคุณเห็นไหม มันแตกต่างกันยังไง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น skill นี้ผมอยากให้เป็น skill ที่มีความสำคัญระดับสุดท้าย คือไปอัพ Blessing อันอื่นก่อน แล้วค่อยมาอัพอันนี้ แต่ถ้าอัพไว้เยอะๆก็ดีนะ ถ้ามีเงินก็ช่วยได้เหมือนกัน คือ damage มันก็เพิ่มไง โอเค แค่นั้นเลยครับสำหรับ Deep Impact ถึง skill ที่ 4 skill สุดท้ายนะครับ Beating Earth Current Effect skill นี้คิดง่ายๆเลย skill อะไรก็ได้ที่อยู่ในโหมด Shock Type แล้วแม่ง Shock Type กี่อัน damage ทั้งนั้นใน Berserk skill ที่อยู่ในโหมด Shock Type นะครับ damage จะแรงขึ้น และเพิ่ม stamina เพิ่มขึ้น โอ้โห โกงมาก ในที่นี้อัพไปเวล 13 damage ของ skill เพิ่มขึ้นถึง 49% stamina บวก 15 ค่อนข้างเยอะ คือ damage แรงขึ้นเพิ่มคิดง่ายเลยคือ Shock Type อะโหมด Shock Type เนี่ย skill อะไรก็ได้อะโหมดเนี้ยตีแรงขึ้น จบสำหรับ Bleeding Earth ก็มีเท่านี้สำหรับ Blessing Mark of the Wolf ทีนี้ผมอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งเรียงลำดับความสำคัญ คือสุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ต้องอัพหมด ผมจะเอางี้ละกัน แนะนำว่าให้ตัดสินใจเอาเอง แต่ Blessing ที่ 3 เป็น Blessing สุดท้ายที่คุณจะตัดสินใจจะอัพ ก็คือ Blessing Deep Impact โอเคครับผมไปต่อกันเลย นี้มาเทคนิคการเล่นนะ แต่ก่อนจะไปเทคนิคการเล่นเนี่ย ผมอยากบอกงี้ก่อน อยากให้ความสำคัญกับ skill rage นะ ให้ความสำคัญกับ skill rage ก็คือ skill ตัว C skill ตัว C ก็คือเป็น skill ที่เพิ่ม damage ใน Blessing ที่ผมบอกไป ช่องเก็บจะอยู่ข้างล่างเลือดนี้เห็นไหม มันจะมี 3 ช่อง ช่องเลือด ช่องที่ยังไม่มีอะไร แล้วก็ช่องขาว ถ้าเราเก็บเต็มหลอดเราจึงจะสามารถใช้ skill rage ได้ ซึ่งมันค่อนข้างแรง ยึด skill นี้เอาไว้ ก็คือเทคนิคการเล่นง่ายๆเลยโดยรวมเลยทั้งควบคุมทั้ง2วิธีเลยก็คือ ให้ rage เต็มแล้วกด rage แค่นั้นเลย ในการไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ขอให้มี rage ทีนี้ขึ้นมาวิธีที่1วิธีที่1เนี่ย ผมจะแนะนำอย่างนี้ ลากมอนเยอะๆ หรือจะลากกี่ตัวก็ได้ แล้วก็ใช้ skill ปั่นเอา เก็บ rage เก็บ rage เก็บ rage ไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ เพราะว่า skill rage ค่อนข้างเก็บง่ายสำหรับ skill ปั่น เพราะว่าผมถึงบอกไง skill ปั่นเนี่ยเป็น skill ที่เก็บ rage ที่ดีที่สุดตั้งแต่ในช่วงแรกในเรื่องของ skill เดี๋ยวดูนะว่ามันเร็วขนาดไหน ดูช่องนี่ rage เห็นไหมนะใต้เลือดนะเต็มแล้วอ่ะเนี่ยแล้วก็เนี้ยแค่เนี้ยแล้วคุณก็กด rage แต่เนี้ยคุณดูวิ่งแล้วดู damage โอ้โหจะแรงไปไหนวะงงจี้เป่งเลยเนี่ยแล้วก็เก็บเวลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแค่นั้นเลยครับจะใช้ skill อะไรก็ได้ปั่นเก็บ rage แล้วก็ค่อยใช้ skill เคลียร์แค่นี้เลยสำหรับ Berserk สายนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะผมมองมันเล่นไม่ยากอะลากมาเยอะๆแล้วก็ปั่นเก็บ rage พอ rage เต็มก็กด rage แล้วก็ใช้ skill อะไรก็ได้ปิดไปแค่นั้นเลยแต่แค่เริ่มแรกคุณต้องใช้ skill ปั่นก่อนในการเก็บ rage เพราะมันจะขึ้นไวไม่มีอะไรสำหรับ Berserk หรือไม่ก็ใช้ skill นี้ปิดท้ายไปก็ได้แต่มันใช้ยากหน่อยก็ต้องให้โดนโหแต่โดนก็หน้าสั่นกันไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> นี่ครับนี่คือวิธีแรก ทีนี้ มาในวิธีที่2วิธีสุดท้าย ก็ไม่ยากอีกอะ แต่ต้องคอยดูเลือดตัวเองนะ <laughs> อย่าให้เลือดหมดนะ ก็คือคุณจะลากมาเนี่ย rage คุณจะเต็มหรือไม่เต็มอ่ะก็ใช้ skill นี้ได้ไม่เป็นไรก็วิธี2ก็มีแค่นี้แต่ถ้า rage มีก็กด rage ไปมันก็จะตีเร็วขึ้นแค่นั้นเองอย่างที่ผมแนะนำไปตอนแรก ก็คือลากมาเยอะๆเสร็จปุ๊บกิโยตินใส่แม่งเลย นี่บัก บัก บัก แค่นี้ แต่ทีเนี้ย ผมอ่ะ อยากจะแนะนำให้คือตอนแรกอ่ะผมกดใช้แล้วมัน dash ไปเห็นไหมมัน skill มัน delay มันก็เป็นปัญหาว่าเอ้า เหี้ยใช้แค่นี้เองเหรอวะอะไรเงี้ย ผมจะแนะนำอย่างนี้ถ้าแบบคล่องๆเลย ให้ปั่นเก็บ rage ให้เต็มก่อน ปั่นเก็บ rage ให้เต็มก่อนนะพอค่า rage เต็มปุ๊บเนี่ยเรากด C แล้วเราก็ค่อยตีมัน นี่เราจะตีเร็วมากแล้วเราก็กิ้งปุ๊บ skill จะยังใช้ได้อยู่เห็นไหม ไม่เหมือนเมื่อกี้ นี่เลยครับนี่คือวิธีที่2ก็แนะนำนะ skill นี้เราใช้ได้จนกว่า rage จะหมดอะ skill rage จะหมดอะเนี่ยใช้ได้เรื่อยเลย rage หมดละ นี่เลยแค่นี้เลยครับผมสำหรับวิธีที่2ง่ายมาก ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้การสอนเล่น Berserker ติกันได้หรือว่าข้อมูลผิดพลาดก็เม้นมาบอกได้นะครับเหมือนคลิปแรกผมไม่ว่าอะไรผมยินดีรับฟังอยู่แล้วผมไม่ใช่เป็นคนน้ำเต็มแก้ว ไม่ว่ากัน ก็ขอมีประโยชน์ สำหรับผู้เล่น Berserker นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ